สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ EP นี้จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศนะเทิงท้องถนนคือเก่าคือเก่า แต่บรรยากาศเทิงท้องถนนใน EP นี้นะ อำเภอขุขันธ์ ทักทายพี่น้อง FC ชาวอำเภอขุขันธ์สุผู้สุคน นี่บรรยากาศอำเภอขุขันธ์ทุกคน ทางหลวงหมายเลข 220 ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ตามคำขอ FC แฟนเพจบอกว่าแอดอยากเห็นถนนสายที่กำลังสร้างใหม่ ขยายใหม่จากขุขันธ์ไปอำเภอวังหินนั่นนะ จัดให้ตามคำขอ นี่ ส่วนผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศที่ผมถ่ายไว้นะ จากทางหลวงหมายเลข 24 เข้ามาหาอำเภอขุขันธ์ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนี่เอง ส่วนด้านซ้ายมือของเฮาที่เป็นศาลหลักเมืองน่ะ ผมกะไปเฮ็ดคลิปสั้นไว้ ไปเบิ่ง ผมพาย่างเบิ่งบรรยากาศอยู่ภายในศาลหลักเมืองนั่นแหละ ทุกคนเห็นบ่นั่นน่ะ นี่ นี่ละ นี่ละ อยากเห็นกะเข้าไปเบิ่งได้ แต่ EP นี้ผมจะพาขับรถมุ่งหน้ามุ่งแน่ตรงไปพุ้นละ ออกซ้ายนี่ก็น่าจะไปตลาด ออกขวานี่ไปไสกะบ่จัก บ่รู้ โอ้ รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อำเภอขุขันธ์ บรรยากาศอำเภอขุขันธ์มื้อเช้า มื้อคืนนะ เอาเป็นว่ามื้อคืนนะ นอนในรถนะ ผมนอนในรถ บรรยากาศถือว่าเย็นนะ ในช่วงนี้เย็น แต่สายมากะออกสีฮ้อนๆ จักหน่อย บรรยากาศเป็นไดพี่น้อง ทักทาย FC แฟนเพจ ผมเห็นแฟนเพจอำเภอขุขันธ์นี่ก็หลายพอสมควรนะ ก่อนหน้านี้ที่ถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปว่าซั่น ถ่ายคลิปก่อนหน้านี้ เหมือนว่าจะบ่ค่อยมี FC แฟนเพจเป็นพี่น้องชาวอำเภอขุขันธ์หรือจังหวัดศรีสะเกษนี่ พอลงคลิปไปแล้ว โอ้โห หลายๆ พี่น้องชาวขุขันธ์นี่ก็เป็น FC เนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม นั่นแหละครับ อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไสกะกดคอมเมนต์มาได้นะ มีโอกาสผ่านไปผมก็จะถ่ายมาให้เบิ่ง คือจั่งตอนเนี้ยผมมาอำเภอขุขันธ์ มาร่วมพิธีงานศพของน้าของแอดมินเนี่ย เสียชีวิตนะ น้ารุ้งสุเรรัมย์นะ กะเผากะช่วงนี้ล่ะที่ผมลงคลิปเลยบ่าย 3 อยู่บ้านสนวน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันต่อ ข้างหน้าของเฮานี่ล่ะ มุ่งหน้าเตรียมจะไปพบไปเจอกับถนนสี่เลน เห็น FC เพิ่นบอกว่า แอด ถนนขุขันธ์วังหินนี่เพิ่นขยายเป็นสี่เลนได้ ไปถ่ายให้เบิ่งแหน่ จัดไป แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ผมตั้งแต่เกิดมาหรือเคยมาศรีสะเกษหรือมาขุขันธ์เนี่ย ผมยังไม่เคยไปอำเภอวังหินเลย จากจุดนี้ไปอ่านตามป้ายเมื่อสักครู่นะทุกคน ปางกู่หรือไปศรีสะเกษ แต่ว่าบ่เห็นป้ายบอกไปวังหินเลย นี่ละ ข้างหน้านี่ละ บ้านสนวน ผมก็มีญาติพี่น้องอยู่นี่ละ เพจถนนไทยแลนด์ ตรงไป ตรงไป อ้าว ช่วงจุดเนี่ยก็เป็นจุดที่อันตรายจุดหนึ่งนะ หม่องรถกลับรถเนี่ย เวลาผมมาก็ผมก็มักจะมากลับรถตรงเนี้ย ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่อันตรายพอสมควร ฉะนั้นแล้วผ่านไปผ่านมาระวังระวังจีเนี่ยพี่น้อง พี่น้อง โอ้โห เตรียมแล้วตัวเนี่ย งานขยายถนน โอ้โห คือจั่งเอฟซีเพิ่นว่าเลย สี่เลน จุดเริ่มต้นโครงการนะ ระยะทางผมอ่านป้ายมื้อเช้าเนาะ ผู้ใดอยากเห็นว่าป้ายเนี่ยมันเขียนไว้จั่งใด ไปเบิ่งคลิปเรียวคลิปสั้นก่อนหน้านี้นะครับ ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะ ระยะทาง 12 กิโล นี่ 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 เอา เพิ่นเฮ็ดส่ำเนี่ยนะ คือจั่งใด หรือจั่งใด หรือว่าบ่ทันได้เริ่ม หรือว่าแค่มาเบิกเนตรไว้ก่อน <laughs> มาเบิกทางไว้ก่อน นี่ ออกจากขุขันธ์มาแล้วก็อำเภอถัดไปก็น่าจะเป็นอำเภอวังหินนะ ถ้าผิดก็ขออภัย แต่เบิ่งจากบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์แล้วนะครับทุกคน งานขยายถนนสี่เลนเนี่ย รู้สึกว่าเพิ่นก็เตรียมตัวไว้ในระดับหนึ่งแล้วแหละ เห็นเคลียร์สองข้างทาง แต่ว่าก็บ่ทันได้มีรถจักร รถเครื่องจักร บ่ว่าจะเป็นรถเกรด รถตัก รถแมคโครเนี่ย บ่ทันได้เห็นมาลงนะ โอ้โห แล่นมาเรื่อยๆ มีแล้วครับ อ๋อ เขาเฮ็ดเป็นช่วงเป็นตอนเป็นระยะแม่นบ่นี่ เพราะว่ารู้สึกว่าระยะทางจากขุขันธ์ไปวังหินเนี่ยประมาณ 20 กิโล แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าในโครงการมันแค่ 12 กิโล มีรถจักรหนักลงแล้วนะ เห็นรถแมคโครกับรถบดแล้วทุกคน นี่ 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 ต่อไปถนนสายนี่นะครับ ก็จะมุ่งหน้าเข้าโตจังหวัดศรีสะเกษได้สะดวกสบายแล้วบัดนี้ เอา มีปั๊มน้ำมันเป็นปั๊มพีที นี่ ด้านซ้ายมือปั๊มพีที ปั๊มนี่มีห้องนอน มีหม่องไอ้นี่บ่ บ่มี มีบ่ บ่มี เพราะปั๊มพีทีทั่วประเทศละ ผมเห็นหลายปั๊มนะที่มีหม่องอาบน้ำ มีห้องอาบน้ำ มีห้องให้ซักผ้านะ ปั๊มพีที บ่ได้โปรโมทให้ปั๊มพีทีนะ แต่เวลาผมเดินทาง ถ้าเกิดจะต้องอาบน้ำหรือซักผ้าหรือนอนพักรถเนี่ย ผมมองหาปั๊มพีทีก่อนเลย เพราะว่าเขามีให้นะ แต่ว่าผมว่าปั๊มอื่น แต่อย่างปั๊มคาเทค ปั๊มเอสโซเนี่ย ก็มีอยู่บางปั๊มนะ ผมเห็นในทางสายภาคใต้นะ ไอ้นี่ ไอ้ที่เว้านี่ก็เขาบ่ได้จ้างให้เว้าดอก แต่เฮาก็เว้าเพื่อพี่น้องเพิ่นที่เดินทางผ่านไปผ่านมา พี่ใหญ่พี่สิบล้อเพิ่นได้แวะได้พักรถเวลาง่วงนอนบ่ต้องจอดข้างทางอะนะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เรื่องงานบริการสองข้างทาง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาระมัดระวังเด้อนี่ เวลากลางคืนนี่เบิ่งทรงแล้วบ่มี เขาเอิ้นบ่มีหยังอะ บ่มีไฟส่องทางนะ บ่มีไฟส่องถนนที่จะเตรียมขยายถนน โครงการอันผมก็ลืมอีกละ ลืมอีกแล้วว่ามันโครงการมื้อใดสิ้นสุดมื้อใด เดี๋ยวผมไปเบิ่งป้ายให้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปเบิ่งป้าย แล้วเดินเลี้ยวขวานี่เขาไปไหนนี่ เลี้ยวขวานี่ไปไหน น่าจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านหรือเปล่า ไปได้บ่รู้นะ ถือว่ารถหลายนะทุกคนถนนสายนี่สังเกตเบื้องนี่แล่นมากะ จะแซงยากจักหน่อยนะหนึ่งรถแล่นตรงไปหลายแล้วก็รถแล่นสวนมากะ หลายแล้วที่นี่เฮ็ดให้แซงยากแต่พอในอนาคตเป็นถนนสี่เลนแม่เอ้ยพุ่นนะถ้าได้เป็นสี่เลนนี่คือจะสะดวกสบายเนาะจังใดได้สี่เลนมากะอย่าประมาทเด้ขับขี่ก็ระมัดระวัง เพื่อนร่วมทางข้างหน้าเพื่อนไปเป็นรถขายโอ่งซะงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องหาจุดแซงให้ได้ จริงๆเฮาก็บ่ได้ฟ้าวไปได้ดอก แต่เพิ่นก็เป็นรถบ้านเย็นโพดนะเนาะ ขับขี่ปลอดภัยนะครับค่อยๆไปค่อยๆมา ข้างหน้าเฮาพุ่นนะเห็นบ่ โอ้รถน้ำไอ้นั่นก็เตรียมโอ้โห รถน้ำรถยังอีกข้างหน้ารถ10ล้อรถยังอีกเห็นบ่รถหลายพี่น้องสังเกตว่ารถปริมาณรถนี่จะหลายพอสมควร โอ้พุ่นบ่รู้ว่าถนนสายนี่เนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดเป็นถนนคอนกรีตหรือว่าจะเฮ็ดเป็น ถนนยางบักตอยคือเก่า ถ้าได้ถนนคอนกรีตก็ดีอยู่เพราะว่าผมสังเกตว่าหม่องใดเฮ็ดถนนคอนกรีตเนี่ยถนนจะมีความทนทานแล้วก็อยู่ได้โดนพอสมควร รถเกตรถบดรถน้ำ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่เฮ็ดถนนขยับขยายถนนสู้ๆ โอ้รถหลายอยู่เนี่ย จังหวัดศรีสะเกษทางหลวงหมายเลข220บ่แม่นทางหลวงหมายเลข24เด้220โอ้รถหลายอีพ่ออีแม่รถหลายครับ ไปได้มาได้เนาะพี่น้องจังได๋ก็ขอให้ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังอย่าประมาท โอ้แซงบ่ได้เลยรถข้างหน้าเพิ่นไปรถคอกเพิ่นไปเรื่อยๆรถกระบะคอก แอบใส่แน่ลูกพี่แอบใส่จังหน่อย <laughs> เพราะว่าตอนเนี้ยในขณะเนี้ยนะครับข้างหลังต่อแถวเป็นกิโลแล้วครับผม <laughs> มันแซงบ่ได้ บิ๊กเอ็มแซงได้ไหมบิ๊กเอ็ม นิสสันบิ๊กเอ็มคันข้างหน้าข้างนี้นักนิสสันนาวาร่า โอ้ข้างหน้าเป็นไอ้ซีเลนแล้วทุกคนแต่ว่าซีเลนนี่ก็น่าจะมีปรับปรุงจักหน่อยอยู่เบิ่งแล้วดีบ่ถนนดีบ่ป้ายงานก่อสร้างขยายถนนเต็มเลยฉะนั้นแล้วระมัดระวังทุกคน ถ่ายให้เบิ่งถ่ายให้เบิ่งก็ในระดับหนึ่งเว้าผิดในระดับหนึ่งว่าซั่นก็คือในมุมหนึ่งก็ถ่ายถนนให้เบิ่งนี่พอให้พี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองได้เห็นบรรยากาศอยู่บ้านเจ้าของบ่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วนะก็พอจะ บรรเทาความคิดถึงบ้านนะบ่แม่นเฮ็ดให้คิดฮอดบ้านคักกว่าเก่าบุ <laughs> นี่ครับบ้านผู้ใดแน่วะเนี่ยเอ้าคอมเมนต์มาได้บ้านผู้ใดอยู่แถวนี้เขาเอิ้นบ้านนี้ยังแถวนี้ มันยังอยู่ในเขตไอ้ขุขันธ์หรือว่าอยู่ในเขตอัน วังหินนี่ทุกคนนี่อ๋อต้องเฮ็ดเป็นคอนกรีตอีหลีทุกคนนี่สังเกตด้านขวามือของเฮานี่เพิ่นเฮ็ดเป็นถนนคอนกรีตเลยนั่นนะ เอาสู้ๆสู้ๆ สู้เขา สู้เขา พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดถนนขยันขันแข็ง อยู่ถนนกะว่าสนิท บันทึกคลิปนี่วันที่ 8 นะทุกคน วันที่ 8 พฤศจิกา 2566 เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผ่านมาอีก เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแน่ อึบ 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 โอ้โห ถ้าฝนตกนี่คือจะหนักหน่วงอยู่แถวนี้ แต่ว่ามันก็น่าจะหมดฝนแล้วละมั้ง อันนี้มั้งนะ บ่แน่ใจ อึบ อึบ เออ เบิ่งกล้อง <laughs> กล้องสะท้านเลย สะเทือนสะท้านเลย เออ เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งท้องฟ้า ขี้ฟ้าขี้เมฆคือลายอำอายจั่งซั้นน่ะ เอาแซงโค้งสิเลย จัดไป เพิ่นก็คอกซิ่งเพิ่นก็ใส่ซะเป็นหวานเย็นเลย เอา ผมก็ขออนุญาตแซงโดยผิดกฎจราจรสักหน่อย พี่คอกซิ่งเพิ่นเป็นรถหวานเย็นไปแล้วตอนนี้ <laughs> อีกจังหนึ่งเพิ่นคือขับแฮงเด้อเนาะ เอาให้กำลังใจสู้ๆ คอกซิ่ง ศรีสะเกษ ออลนิวบ่ <laughs> โอ้ พุ้นน่ะ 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 เตรียมจะเริ่มงานแล้วนี่ เฮ้ย อย่าฟ้าวขึ้นมาเด้อลูกพี่ ให้ผมสวนไปก่อน โอ้ ศรีสะเกษมีรถไฟฟ้าพร้อม นั่น สวนไปแล้ว ก็ขำๆ เนาะพี่น้องเนาะ รถไฟฟ้าก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นแหละ บ่แม่นรถไฟฟ้า BTS เด้ <laughs> เออ เดี๋ยวบันทึกไว้แล้วนี่ อีกสักปีหน้านะ แต่ถ้าเกิดได้มาก่อนก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งก่อนนะทุกคน เบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดถนน เออ ฝั่งแถวสระแก้วก็เส้นช่องกุ่มแซออ ก็เป็นสี่เลนนะ อยากเห็นบรรยากาศก็ไปเบิ่งในคลิปย้อนหลังได้ทุกคน เพราะว่าผมถ่ายไว้อยู่ ก่อนจะขึ้นมาศรีสะเกษเนี่ย ผมก็ถ่ายคลิปอยู่โคคาน ไปหาแซอออยู่ งานขยายถนนสี่เลน โอ้ย ตกใจ <laughs> รถโล่งๆ แล้ว เส้นปะแล้ว เออ ขับขี่ปลอดภัย เห็นบ่ ก่อนหน้านี้รถมันหลายอะนะ แซงยาก เพราะว่ามันมีจังหวะแซงได้ก็แซงนะ ในอนาคตถนนสี่เลนเสร็จก็จะจวดจ้าดบัดตะนี้ โอ้ แมคโคร สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ ห่อข้าวมานั่งรถเบิ่งรถแมคโครเด้ สมัยเป็นเด็กน้อยเนี่ย คุมื้อนี้บ่มีดอก คุมื้อนี้เด็กน้อยบ่ห่อข้าวมานั่งเบิ่งแมคโครดอกครับ นั่งอยู่หน้าจอโทรศัพท์เล่นเกมเซ้ยไปแหละ เออ สองข้างเลย โอ้ สะออน สะออน คือเห็นสมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อย เออ บ่มีโทรศัพท์เล่น บ่มีไอ้เกมเล่นเนาะ ก็เวลารถแมคโครหรือรถเครื่องจักรหนักเฮ็ดถนนนี่ ว้าย บ่ยอมไปโรงเรียนหรอกครับ นั่งเบิ่งเมิดมื้อก็ได้เด้ จักเบิ่งอีหยัง แม่นบ่พี่น้อง จักเบิ่งอีหยังก็สามารถนั่งเบิ่งได้เมิดมื้อหั้นนะ ข้างหลังมีรถฉุกเฉินมา เดี๋ยวหลบให้เบิ่งก่อน รถฉุกเฉินเป็นรถโรงพยาบาลบ่ อ๋อ เป็นรถโรงพยาบาล โรงพยาบาลปางกู่ นะ ผู้ใดเห็นรถไอ้ฉุกเฉินหรือรถโรงพยาบาลเปิดไฟแบบนี้มากะหลบซ้ายนะ แอบซ้ายให้เพิ่นแหน่จักหน่อยนะ เพื่อความสะดวกแล้วก็ไปฮอดโรงพยาบาลใหญ่ได้เร็วๆ เนาะ นี่ทุกคน ผมเห็นป้ายแล้ว ผมเห็นป้ายแล้ว ผมสิไปอ่านป้ายให้ทุกคนได้เบิ่ง ผมเห็นป้ายแล้ว นั่นๆๆ มันลงไปได้บ่ อ๋อ ลงไปได้พอดีตัวนี้ เป็นจุดที่ลงไปได้ ลงไปได้ เดี๋ยวจะลงพาทุกคนไปอ่านป้าย อ่านป้ายแรกก่อน อ่านป้ายแรกก่อนทุกคน ปึ๊บ ซูมเข้าไปใกล้ๆ พี่น้องได้อ่านนำ อึ๊บ อ่ะ พอดีอ่ะ อ่านเนาะ อันเป็นสำนักงานก่อสร้างนะ อ่านเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะอ่านเอาคร่าวๆ ก็คือ โครงการทางหลวงหมายเลข 22 สายอำเภอวังหิน อำเภอขุขันธ์ ตอนที่ 1 อ๋อ ช่วงอำเภอขุขันธ์ก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นตอนที่ 2 ผมเคยเฮ็ดคลิปไว้อยู่ ระยะทางกี่กิโลนี่ ตรงนี้ระยะทาง ตรงนั้นระยะทาง 12 กิโล อันนี้ กม. 22 ไปหา กม. 35 15 กิโล เป็นของห้างหุ้นส่วนจำกัดกิจรุ่งเรืองก่อสร้าง สัญญาเนาะ ลงสัญญาวันที่ 14 2566 ไอ้มีนา สิ้นสุด 15 มีนา 25 อิหยังวะ เดี๋ยว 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 68 อ๋อ ขออภัย ขออภัย เบิ่งเริ่มต้นสัญญาเนาะ 15 มีนา สิ้นสุด 3 มีนา 66 67 68 2 ปี ระยะเวลา 2 ปีทุกคน นี่ระยะเวลา 2 ปี เห็นบ่ 720 วันน่ะล่ะ เวลา 2 ปี เบิ่งป้ายพุ่น เบิ่งป้ายพุ่นก่อน นี่แหละ ระยะหรือการสร้างถนนมันก็จะประมาณนั้นล่ะ ไป เฮาไปเบิ่งบรรยากาศเทิงท้องถนนต่อ ผู้ใดอ่านทันก็ทัน ผู้ใดอ่านบ่ทันแคปหน้าจอเอามาอ่านเอาทุกคน <laughs> ไป งานขยายถนนจวดจ้าดอีหลี นี่ล่ะ 2 ปี มีนาฮอดไอ้มีนาปี 68 พุ้นละ มีนาปีนี้แสดงว่าเขาเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ต้นปีบ่ ต้นปีนี่สิ้นปีแล้ว มันคือได้ส่ำนี้นะ อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อ มันคือได้ส่ำนี้ หรือมันติดปัญหาอุปสรรคหยังอะ แต่ก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หรือผู้รับเหมาก่อสร้างนะฮะ ที่เฮ็ดถนนนี่แหละ ให้กำลังใจสู้เขา เฮ็ดให้มันแล้วถนนแล้วมันจะได้จวดจ้าด เฮ็ดหยังล่ะ รถบด <laughs> นี่ ช่วงนี้ก็ออกต่างจังหวัดบ่อย เดี๋ยว EP ต่อไปผมมีไปอำเภอเทพารักษ์นะ งานเหมารถไปอำเภอเทพารักษ์ รอเถอะเบิ่งว่าไปอำเภอเทพารักษ์มื้อสองมื้อเนี่ย มันจะได้คลิปอีหยังมาฝากพี่น้องบ่ รอเถอะเบิ่งนะทุกคน แต่ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศเทิงท้องถนนของอำเภอศรีสะเกษก่อน มันกะเป็นเห็นแล้วกะรู้สึกดีนะ เพราะมีงานขยายถนน พี่น้องเพิ่นจะได้ใช้ถนนสะดวกสบาย ตอนนี้ผมเห็นรถไอ้นี่แต่ไกลทุกคน รถบัส รถบัส รถบัสน่าจะเป็นรถบัสขุขันธ์ศรีสะเกษเด้อ ยังแล่นอยู่นี่ แม่นรถแอร์หรือรถพัดลมนี่ทุกคน มา นี่ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ ตื่นเต้น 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 เพิ่นเป็นรถ อ๋อ รถปรับอากาศอยู่ โอ้ย รถพัดลม รถพัดลม <laughs> รถศรีสะเกษขุขันธ์นะ เอายังอยู่ในอำเภอขุขันธ์ เขตอำเภอขุขันธ์อยู่ตัวนี้ บ้านศาลาปะปุ่น โอ้ แสดงว่าอำเภอขุขันธ์นี่อำเภอกว้างเลยก็ใหญ่พอสมควรตัวนี่แล่นมาตั้งบักโดนแล้วยังอยู่ในเขตอำเภอขุขันธ์อยู่ ก็สิฮู้ว่าหันอ่านป้ายโรงเรียนนะ อ่านป้ายโรงเรียน โอ้ เข้าท่าเพิ่นเฮ็ดตลอดระยะเวลา ระยะทางของอำเภอขุขันธ์ไปหาอำเภอวังหินตัวนี้ แซงได้บ่ แซงได้บ่ ผมมีรถสวนอยู่ ผมว่าจะแซงกันละ แซงบ่ได้ เอ้า ค่อยๆ ไป อันตรายระมัดระวังเด้อ นี่ เห็นบ่ อย่างที่ผมบอกว่าถนนสายเนี่ยรถหลาย แต่ว่าก็เป็นสองเลน โอ้ ใส่มาบักหลายสิบปีนี่ก็จะทรมานแหน่จักหน่อยอยู่ แต่พอได้ถนนสี่เลนก็จวดพี่น้อง จวด ค่อยๆ ไปเด้อ อย่าซิ่งกะบ่ แต่อันนี้รถการเกษตรก็น่าจะเยอะพอสมควร เฮ้ย พี่ใหญ่ขึ้นไปเต็มเลนเลย พี่ใหญ่ ไหวบ่พี่ใหญ่ แซงกลับได้ไหม แซงกลับได้ไหม แซงกลับได้แล้ว อ๋อ มีรถขนข้าวอยู่ นั่น จวด เขาก็จะแซงกันละบาดนี่ แซง รถคันนี้แซงขึ้นมาพอดี ค่อยๆ ไปเด้อ ขนอิหยังล่ะนี่ ขนขี้ไก่บ่ หรือขนอิหยัง หมายถึงรถคันข้างหน้าเฮานี่แหม นี่แหม ขนอิหยังนี่ เดินทางปลอดภัยเด้อครับ ขนของ เอา เข้าสี่เลนแล้ว เข้าสี่เลนแล้ว สี่เลนนี่เขตหยัง น่าจะเข้าเขตอำเภอวังหินแล้วมั้งนี่ทุกคนนะ ถ้าผิดขออภัย แม่นวังหินบ่ แม่น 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 นี่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอวังหินเนี่ย ฮอดวังหินแล้ว พอมาฮอดปุ๊บ พ้อเจ้าถิ่น <laughs> ด่านตำรวจ บ่แม่นด่าน ขออภัย สถานีตำรวจพี่ใหญ่อย่างวังหินเลย อำเภอวังหินนี่มีหยังเป็นไฮไลท์ของอำเภอเนี่ยพี่น้อง อันสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามเห็นไหม ผู้ใดเป็น FC ถนนไทยแลนด์ที่อยู่ในเขตละแวกใกล้เคียงวังหินเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง เพื่อที่จะมีโอกาสได้ไปถ่าย บ่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าสถานที่ปราสาทอีหยังประมาณเนี้ยนะทุกคน มีบ่ ถ้ามีลองคอมเมนต์มาเบิ่ง ผมจะได้ไปหาเก็บบรรยากาศมาฝากสู่ผู้สู่คน FC แฟนเพจ นี่ก็โรงเรียนอนุบาลวังหินด้านขวามือนะ ที่ว่าการอำเภออยู่ตรงไหนนี่ ทางหลวงหมายเลข 220 อ๋อ นี่รถอีแตนเพิ่นไปนาแท้เลยนี่ ไปนาไม่แท้เลยนี่ เกี่ยวข้าวไปเนาะ เกี่ยวข้าวไปเนาะพี่น้อง วังหิน ศรีสะเกษ 22 กิโล นี่อย่าเพิ่งไล่ตา ศรีสะเกษ 22 กิโล นี่ ไปเรื่อยๆ มันเป็นถนนแบบซี่บ่ หรือว่ามันเป็นถนนสี่เลนแบบซี่ไปเรื่อยๆ ฮอดศรีสะเกษทุกคน เพราะมันกะอีกประมาณ 20 กว่ากิโลอะเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ถ่ายให้เบิ่ง อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไสกะคอมเมนต์มาได้เนาะ ช่วงนี้ได้มาศรีสะเกษก็อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้หลายๆ โพสต์ ก็คือน้าผมเสียชีวิตนะ เป็นน้องสาวนะ ของคุณแม่ อยู่ขุขันธ์นี่แหละ จังหวัดศรีสะเกษ ก็พอกลับมื้อนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วล่ะ กลับบุรีรัมย์ เผาศพน้าเสร็จก็กลับบุรีรัมย์ ส่วนวันที่ 13 นี่ก็มีเดินทางไปขอนแก่น 14 15 นี่ไปอำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา บ่รู้ระหว่างทางนี่จะมีหยังให้ถ่าย ก็อาจจะมีคลิปสั้นๆ คลิปน้อยๆ ถ่ายพี่น้อง FC แฟนเพจได้ติดตามรับชมแหละ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไสคอมเมนต์มาได้ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับผม สุขสำบายดี อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ